อาถรรพ์เจ้าชะตา7วันเกิด วันอาทิตย์ เรื่องต่อไปนี้เป็นเพียงเรื่องสมมุติ สร้างขึ้นจากจินตนาการของแอด โดยแต่งประพันธ์ขึ้น อ้างอิงจากตำนานความเชื่อโบราณ ไม่ได้ตั้งอยู่บนพื้นฐานความจริง ผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ว่ากันว่าไม่ว่าเราจะเกิดในวันใด แต่ละวันก็ล้วนแล้วแต่ทำให้เจ้าชะตาผู้เป็นเจ้าของวันเกิด มีทั้งจุดอ่อนและจุดแข็งในดวงชะตา คลิปนี้เราจะเริ่มต้นกันจากวันอาทิตย์ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ โบราณว่าไว้ว่า เป็นผู้มีพลังพิเศษ จิตใจกล้าแข็ง สามารถสื่อสารกับเจ้าที่ ผีบ้านผีเรือนได้ อาถรรพ์ต้องระวังคือ มิควรอยู่ใกล้สตรีมีครรภ์ จะพบประสบเหตุคราวเคราะห์ ต่อไปนี้เป็นเรื่องเล่าเพื่อความบันเทิง ของอาทิตยา หญิงสาวผู้เป็นตัวแทนของผู้เกิดวันอาทิตย์ อาทิตยา สาวโสดไร้คู่ครองวัย 40 อาศัยอยู่ตัวคนเดียวในจังหวัดอยุธยา มีอาชีพอิสระเป็นตัวแทนนายหน้าขายประกัน จึงทำให้บริหารจัดการเวลาว่างได้เป็นอย่างดี ส่วนใหญ่แล้ว หากไม่ได้ออกไปหาลูกค้าหรือเข้าออฟฟิศ ก็มักจะพักผ่อนอยู่กับบ้านเป็นหลัก แม้จะอาศัยลำพัง ทว่าอาทิตยาก็ยังเหลือญาติสนิทใกล้ชิด คืออัมพล ผู้เป็นน้องชายบิดามารดาเดียวกัน ก่อนหน้านี้ ชายหนุ่มก็เคยพักอยู่ในบ้านหลังเดียวกันนี้ ที่คนเป็นพี่สาวอาศัยอยู่ในปัจจุบัน แต่ก็ได้ย้ายออกไปเป็นเวลาเกือบ3 ปีแล้ว ตั้งแต่ชายหนุ่มแต่งงานไปกับอินทิรา หญิงสาวซึ่งทำงานที่เดียวกันกับเขา ความที่คนเป็นน้องชาย อยู่ในวัยกำลังสร้างเนื้อสร้างตัว เพราะการเป็นหัวหน้าครอบครัวในเวลานี้ ไม่ใช่แค่สำหรับสองคนผัวเมียเท่านั้นแล้ว เพราะตอนนี้อินทิรา ผู้เป็นน้องสะใภ้กำลังตั้งครรภ์เจ้าหลานได้ราว7 เดือนแล้ว ด้วยเหตุนี้ ภาระค่าใช้จ่ายที่จะตามมามหาศาลเมื่อเจ้าตัวเล็กกำเนิด จึงทำให้อัมพล ตัดสินใจขยับขยาย ไม่คิดทำงานในโรงงานอีกต่อไป เลยไปสมัครงานเป็นช่างประจำอยู่ต่างประเทศ อันจะทำให้มีรายได้ มาจุนเจือครอบครัวได้มากกว่าเก่า และเหมือนจะเป็นเรื่องน่ายินดี เมื่อเสียงเอตโรของอัมพล ดังขึ้นหน้าบ้านด้วยน้ำเสียงยินดี พี่ยาครับพี่ยา ผมได้งานที่ต่างประเทศแล้ว อะไรกัน ค่อยๆเล่า เข้ามาในบ้านก่อนสิพล คืองี้ครับ ผมเพิ่งได้รับการติดต่อว่า งานที่สมัครไว้ที่ต่างประเทศ เขารับผมเข้าทำงานแล้ว ผมคงต้องเดินทางไปในอาทิตย์หน้า เพราะเอกสารทั้งหมดที่ยื่นไป ก็ไม่ติดขัดอะไรฮะ โห ทำไมมันฉุกละหุกอย่างนี้ล่ะ แล้วนี่อินทิราจะอยู่กับใครล่ะ ท้องแก่ตั้ง7 เดือนแล้วนี่ นี่แหละครับที่ผมมานี่ ก็เพราะจะมาขอความช่วยเหลือจากพี่ยา เรื่อง ผมขอให้น้องอินมาอยู่กับพี่ที่นี่ได้ไหมครับ เป็นการชั่วคราว ระหว่างที่ยังไม่คลอด คือผมเป็นห่วงเมียผม ถ้าหากคลอดแล้ว ผมจะให้ย้ายกลับไปที่บ้านฮะ ได้สิ ไม่ได้เหลือบ่ากว่าแรง บอกเมียแกให้ย้ายมาได้เลยนะ อินทิรา หญิงสาวตั้งครรภ์แก่ เหลืออีกเพียง2 เดือนก็จะคลอด ได้ย้ายมาอยู่ร่วมกับอาทิตยาผู้เป็นพี่สะใภ้ ได้เป็นเวลาเกือบสัปดาห์แล้ว แต่แรก อาทิตยา ก็กังวลว่าจะเข้ากันได้หรือไม่ แต่ปรากฏว่า อีกฝ่ายทำตัวอ่อนน้อมสอนง่าย นั่นก็เลยทำให้เธอไม่รู้สึกลำบากใจ ทั้งยังช่วยทำงานบ้านหยิบจับเบาๆ ไม่ว่าจะล้างจาน ดูดฝุ่น กวาดบ้าน เลยทำให้การอยู่ร่วมกันระหว่างพี่สะใภ้และน้องสะใภ้ ค่อนข้างจะราบรื่น จนผู้เป็นเจ้าของวันเกิดวันอาทิตย์ ไม่รับรู้เลยว่า อาถรรพ์บางอย่าง กำลังคืบคลานมาช้าๆ เมื่อเวลานี้ ได้อาศัยอยู่ใกล้ชิดกับหญิงตั้งครรภ์ อันเป็นข้อมิควร ของผู้เกิดวันอาทิตย์ ทำอะไรอยู่น่ะ น้องอินไม่ต้องถูบ้านหรอก เดี๋ยวพี่ยาจัดการเอง ไม่เป็นไรหรอกค่ะ อีกนิดก็จะเสร็จแล้ว อุ๊ย ว้าย เสี้ยววินาทีที่หญิงท้องกลมก้าวถอยหลัง ออกแรงลงน้ำหนักม็อบถูพื้น ก็เกิดพลัดลื่น เพราะบนพื้นนั้นมีคราบน้ำค่อนข้างเจิ่งนอง เกือบไปแล้ว เห็นไหม พี่บอกแล้วว่าอย่าทำ ไปนั่งเฉยๆเลย เดี๋ยวพี่ยาจัดการต่อเองค่ะ คนเป็นพี่สะใภ้เอ่ยเสียงเข้ม ไม่ได้ดุจริงจังนัก เพราะหนักไปทางห่วงใยมากกว่า ดีที่เมื่อครู่เธอคว้าร่างของอีกฝ่ายไว้ได้ทัน เลยทำให้อินทิราไม่ล้มไปกองกับพื้น เกิดหล่อนแท้งขึ้นมา เจ้าน้องชายมีหวังได้มาแหกอกกันแน่ อาทิตยาจึงพาหญิงสาวไปนั่งรอเฉยๆบนโซฟา แล้วรับไม้ม็อบมา เพื่อจะเป็นคนถูทำความสะอาดต่อ ทว่ายังไม่ทันไร ความไม่ระวังก็ทำให้เจ้าชะตาผู้เกิดวันอาทิตย์ ถลายลื่นล้ม เนื่องจากน้ำเฉอะแฉะที่นองอยู่บนพื้น ซึ่งก่อนหน้านั้น มันควรจะเป็นชะตาของผู้เป็นน้องสะใภ้ที่ต้องพบเจออุบัติเหตุ เสียงร้องดังลั่นบ้านด้วยความเจ็บปวด ร่างเล็กของเจ้าของบ้านกองอยู่กับพื้น ใบหน้าอาทิตยาเยเก ยามพยายามหยัดกายลุกขึ้น แต่ก็เต็มไปด้วยความทรมานยากลำบาก เพราะข้อเท้าพลิกเสียแล้วเหตุการณ์หลังจากนั้นทำให้เจ้าชะตาวันอาทิตย์ ผู้มีข้อห้ามมิควรอยู่ใกล้สตรีมีครรภ์ต้องขาแพลง แต่ไม่ทันไร คนเป็นน้องสะใภ้ก็ตั้งท่าเตรียมตัวออกไปงานศพอีกครั้งในตอนเย็น พี่ขอร้องแหละน้องอิน อย่าไปงานศพเลยนะ แต่นี่มันเป็นงานศพพ่อของเพื่อนสนิทอินเลยนะคะ ถ้าไม่ไปก็น่าเกลียดแย่ น้องก็เห็นอยู่ว่าพี่ขาแพลง ตามไปเฝ้าไม่สะดวกหรอก โอเคตามนี้นะ อย่าให้พี่ต้องพูดมากเลย ความวัวไม่ทันหาย เหมือนอีกฝ่ายก็ตั้งท่างอแงจะแบกท้องไปงานศพ ให้ความควายเข้ามาแทรกอีกครั้ง อาทิตยาส่ายหัวน้อยๆ หลังปรามน้องสะใภ้ไปเมื่อชั่วโมงก่อนหน้า ทว่าความเงียบเชียบของบ้าน จนชวนให้ผิดสังเกต ก็ทำเอาเธอชักสังหรณ์ใจ เกรงว่าคนที่ถูกปรามไปเมื่อพักใหญ่ อาจดื้อรั้นไม่ฟังการเสียแล้วกระมัง เมื่อสำรวจเดินจนทั่วบ้าน จึงได้รู้ว่า อีกฝ่ายหนีไปวัดแล้ว นึกแล้วก็ชวนหงุดหงิดไม่น้อย หากหล่อนไปพลาดท่าสะดุดล้มในงานศพ เธอไม่มีปัญญาชดใช้ให้แน่นอน อาทิตยาจึงเร่งร้อนเดินทางตามไปยังวัดที่จัดงานทันที อาทิตยามองท้องฟ้ายามโพลเพลในสถานที่อันอื้ออึงไปด้วยเสียงสวดมนต์ มองหาศาลาซึ่งเป็นสถานที่จัดงาน เพื่อจะได้พบกับอินทิรา ไม่นานก็เดินมาถึงที่หมาย ผู้เป็นน้องสะใภ้ยังคงทำตัวมีน้ำใจ กำลังง่วนกับการเสิร์ฟน้ำ ขยับตัวอุ้ยอ้ายเพราะท้องใหญ่โต พลันสิ่งที่แล่นผ่านจนเข้าประกบข้างกายอีกฝ่าย ก็ทำให้ผู้มาถึงใหม่ ถึงกับตื่นตะลึง อาทิตยา ขยี้ตาตัวเองแรงๆ เมื่อมองเห็นกลุ่มเงาดำคล้ายละอองไอ ครอบงำร่างน้องสะใภ้ ค่อยๆแปลสภาพกลายเป็นวิญญาณหญิงสาวตามติด และกำลังใช้มือ ลูบไปมาบนท้องนูนใหญ่ น้องอิน ออกจากตรงนั้นนะ อาทิตยาตะโกนสุดเสียงให้อีกฝ่ายออกจากใต้ต้นไม้ยักษ์ ไม่เพียงเจ้าของชื่อจะหันมาตามเสียง แต่เจ้าผีร้าย ก็ยังหันมาแสยะยิ้ม ชวนสยองให้กันอีกด้วย ทำเอาคนเป็นพี่สะใภ้ร้อนใจ ต้องรีบวิ่งเข้าไปหาอย่างรวดเร็ว ความที่ข้อเท้าได้รับบาดเจ็บมาอยู่แล้วหมาดหมาด แต่ยังเคลื่อนกายเร่งรีบ จึงทำให้อาทิตยา เสียหลักล้มลงตรงหน้าอินทิรา พอดีกันกับวิญญาณผีร้าย จางหายไป ก่อนที่จะมีเรื่องร้ายๆใดๆเกิดขึ้น เป็นอีกครั้งที่เจ้าชะตาผู้เกิดวันอาทิตย์ ร้องรั่นด้วยความทรมานเสียยิ่งกว่าตอนล้มที่บ้าน เมื่ออาทิตยาเอาแขนลงรับแรงกระแทกเต็มแรง ที่ปรากฏต่อหน้า จึงเห็นท่อนแขนบวมเป่ง อยู่ในสภาพผิดรูป เพราะท่อนแขนหักแล้ว ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ อาทิตยาผู้เกิดวันอาทิตย์ แม้จะเคยได้ยินคำบอกเล่าโบราณ ก็เคยคิดว่าเป็นเรื่องงมงาย ทว่าบัดนี้ เมื่อความโชคร้ายมาเยือนไม่จบสิ้น ด้วยต้องเป็นผู้รับเคราะห์แทนหญิงตั้งครรภ์ สุดท้าย จึงตัดสินใจส่งผู้เป็นน้องสะใภ้กลับบ้าน พร้อมกันกับจ้างผู้ดูแลตามไป และไม่คิดจะเฉียดกลายใกล้กับหญิงมีครรภ์นับจากนั้นอีกเลยในตลอดชีวิตของอาทิตยา ติดตามคลิปถัดไปสำหรับเจ้าชะตาวันจันทร์หรือวันอื่นๆได้ ในคลิปถัดไป หากชื่นชอบโปรดกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับแอดในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ